น้ำท่วมที่ไม่หยุดยั้งได้กำลังทำลายชีวิตชาวไทยภาคกลางมานานถึง สี่ เดือน เรื่องราวที่น่าสงสารและน่าคิด แต่ใครคือคนผิดที่แท้จริง ในโพสต์ เฟซบุ๊ก เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดอกเตอร์ปลอดประสบสุรัสวดีอดีต รองนายกรัฐมนตรีและสมาชิกพรรคเพื่อไทยได้แบ่งปันความคิดเห็นด้วยความเสียใจอย่างลึกซึ้ง เพราะสงสารชาวบ้านที่ต้องทนน้ำท่วมถึง สี่ เดือนเต็มแม้ว่าปริมาณน้ำในปีนี้จะน้อยกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตามสำหรับเหตุผลที่ทำให้สถานการณ์เลวร้ายเช่นนี้เขาสรุปไว้อย่างละเอียด ดังนี้ ประการแรกฝนฤดูหนาวในปีนี้มาช้าลงแต่กลับยืดเยื้อยาวนาน จนถึงต้นเดือนพฤศจิกายน และยังมีการพายุฤดูร้อนเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งลูกด้วย ซึ่งทำให้ปริมาณน้ำสะสมมากขึ้นอย่างไม่คาดคิด For beginners ที่อาจไม่รู้จักภูมิศาสตร์น้ำให้นึกภาพเป็นเหมือนฝนตกช้าแต่ต่อเนื่องทำให้พื้นดินชุ่มชื้น และไม่สามารถดูดซับน้ำได้ทัน ประการที่สองฝนตกหนักซ้ำซากในลุ่มน้ำยมส่งผลให้เกิดน้ำท่วมอย่างต่อเนื่อง ในจังหวัดสุโขทัยและพิจิตรจนถึงทุกวันนี้ และลักษณะการท่วมเป็นแบบทุ่งน้ำใหญ่ ซึ่งหมายถึงการหน่วงน้ำไว้ในพื้นที่กว้างใหญ่ ดังนั้นเมื่อน้ำไหลลงมาถึงกรุงเทพมหานคร ก็จะตรงกับช่วงน้ำทะเลขึ้นสูงสุด ทำให้การระบายน้ำยากขึ้นอีก For example ลักษณะนี้เหมือนการกักน้ำในสนามฟุตบอลขนาดใหญ่ ทำให้น้ำไม่ไหลผ่านได้เร็ว ประการที่สามเขื่อนใหญ่ของประเทศทั้งสี่แห่งมีน้ำเต็มถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ดังนั้นจึงต้องระบายน้ำออกวันละประมาณ สองร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร และน้ำส่วนนี้จะถึงกรุงเทพในอีก สิบห้า วันข้างหน้า ซึ่งยังตรงกับช่วงน้ำทะเลสูงอยู่ทำให้ยังคงไม่สามารถระบายน้ำออกได้อย่างเต็มที่แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนมองข้าม ทำไมต้องระบายน้ำออกมากขนาดนั้น เพราะถ้าไม่ระบายน้ำอาจล้นเขื่อน และสร้างความเสียหายใหญ่ยิ่งขึ้น ประการที่สี่ด้วยเหตุผลที่ยังไม่กระจ่างชัดกรมชลประทานไม่ยอมระบายน้ำเข้าทุ่งตะวันออกตามแนวคลองชัยนาท ป่าสักไปยังทุ่งลพบุรีจนกระทั่งชาวบ้านต้องออกมาปิดถนนเพื่อเรียกร้องจึงยอมดำเนินการ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความล่าช้าในการตัดสินใจที่อาจเกิดจากขั้นตอนราชการที่ซับซ้อน For beginners ให้คิดว่าเหมือนการจัดการจราจรที่ติดขัด เพราะไม่มีใครสั่งการให้เปิดทางน้ำ ประการที่ห้าข้อผิดพลาดในการสื่อสารที่บอกว่ามีน้ำไม่มากทำให้หน่วยงานในพื้นที่ทุกระดับสร้างผนังกั้นน้ำที่ไม่แข็งแรงพอเมื่อน้ำเพิ่มขึ้นจนเกินคาดผนังจึงพังทลายหลายจุดโดยเฉพาะในจังหวัดสิงห์บุรีอ่างทองและอยุธยา ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีว่าข้อมูลที่ไม่ถูกต้องสามารถนำไปสู่ความเสียหายร้ายแรงเหมือนการสร้างกำแพงทรายในทะเลที่คลื่นใหญ่พัดมา ประการที่หกรัฐบาลขาดความระมัดระวังเรื่องน้ำและขาดเอกภาพในการบริหารแทนที่จะให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์หรือกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นผู้ดูแลกลับมอบให้รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นผู้รับผิดชอบ ซึ่งหลายคนวิจารณ์ว่ามันเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับพวกพ้องมากกว่าการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและนี่คือจุดที่อาจก่อให้เกิดความคิดเห็นแตกแยก บางคนอาจเห็นด้วยว่าการรวมอำนาจทำให้การตัดสินใจเร็วขึ้น แต่คนอื่นอาจเห็นว่ามันสร้างความขัดแย้งทางผลประโยชน์ ประการที่ เจ็ด ผู้ว่าราชการจังหวัดและอธิบดีกรมที่เกี่ยวข้องกับน้ำได้รับการโยกย้ายจากการล้างแค้นทางการเมืองทำให้การบริหารจัดการขาดประสิทธิภาพสำหรับตัวอย่างให้นึกถึงทีมฟุตบอลที่เปลี่ยนผู้จัดการกลางซีซั่นทำให้กลยุทธ์การเล่นผิดพลาด ประการที่ แปด รัฐบาลเน้นนโยบายหาเสียง โดยให้ความสำคัญกับการจ่ายเงินเยียวยามากกว่าการใช้งบประมาณป้องกันน้ำท่วมชาวบ้านได้ประกาศชัดว่าไม่ต้องการเงินแต่ต้องการให้ระบายน้ำเพราะชีวิตยากลำบากเกินไปและเงินที่ได้ไม่คุ้มค่ากับคุณภาพชีวิตที่สูญเสียไปซึ่งเป็นการตัดสินใจที่อาจถูกวิจารณ์ว่าเน้นผลประโยชน์ระยะสั้น และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจไม่เห็นด้วย ผู้ที่จะต้องรับผิดชอบมากที่สุดสำหรับความล้มเหลว ในการจัดการน้ำในปีนี้คือคณะรักษาความสงบแห่งชาติ คสช.เพราะได้ยกเลิกโครงการบริหารจัดการน้ำ สามแสนล้านบาท ในสมัยรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร และยังทิ้งคำถามว่าเงินจำนวนนั้นหายไปไหนกันแน่ แต่ที่นี่คือจุดที่อาจจุดประกายการถกเถียง บางคนอาจโต้แย้งว่าการยกเลิกโครงการเป็นการตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นแต่คนอื่น อาจเห็นว่ามันเป็นการทำลายโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญคุณคิดอย่างไรบ้าง ส่วนรัฐบาลปัจจุบันก็มีข้อบกพร่องเช่นกัน โดยให้ความสำคัญกับเรื่องน้ำน้อยกว่าปัญหาชายแดนหรือสแกมเมอร์ทั้งที่พื้นที่น้ำท่วมคราวนี้ครอบคลุมถึง สาม ล้านไร่มีประชาชนเดือดร้อนมากกว่า ยี่สิบ ล้านคนมีผู้เสียชีวิตจากน้ำท่วมกว่า ยี่สิบ ราย และต้องอพยพหลายหมื่นคนเหตุการณ์เช่นนี้มันแตกต่างจากสงครามอย่างไร มันสร้างความเสียหายและความทุกข์ทรมานที่เท่าเทียมกันเลยทีเดียว แล้วคุณล่ะคุณเห็นด้วยกับการวิจารณ์นี้หรือไม่ หรือมีมุมมองอื่นที่อยากแบ่งปัน ลองแสดงความคิดเห็นในส่วนคอมเมนต์สิครับเพื่อให้เราได้แลกเปลี่ยนไอเดียกัน